เธอใครโตกว่ากัน
ลูกคุณหนูครับ
จริงเหรอ ลูกโตกว่าเหรอ
ลูกโตกว่าผม
คืออายุเรายี่สิบเอ็ดแต่จริงๆแล้ว
ตัวโตกว่า หัวใหญ่กว่า
เขาอุตส่าห์รักเธอมากกว่าอ่ะนี่นะ
บุลลี่ ก็มันก็เป็นต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ
ผมนี่ดูแลมาอย่างแบบอย่างกับไข่ในหิน
โอ้โห
ใช่อย่างกับผ้าที่ ผ้าที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาพับไว้เอาไว้
ผ้าผ้าที่ยับไว้ครับผม
คือโฟร์ก็ยับแล้วนี่ก็ยับบอกยับอีกเหรอโอ้สงสารลูกเลยเนี่ย
ยับเลย ใช่เดี๋ยวลูกคุณหนูถูกเลี้ยงดูด้วยลำแข้งครับ
ไม่เห็นเจมเลี้ยงเลี้ยงน้องได้นำแข้งนะเห็นแต่โฟร์เลี้ยงเรา
ก็ก็ผม ผมเป็นพ่อที่ดี
ทำลับหลังอะ
นี่ผมเป็นพ่อที่ดี
เราทำลับหลัง
ไม่ได้ทำลับหลัง เออลูกคุณหนูน่ารักไง
เออ
เออก็คือเป็นลูกผมผมก็จะดูแลลูกผมอย่างนี้แหละ
เออคิดดูดิยี่สิบเอ็ดเรามีลูกโตขนาดนี้แล้วอะ
ใช่
แล้วลูกรับงานแล้วด้วยนะเดี๋ยวนี้
เออ
ลูกรับงานแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละ
ลูกไม่งอเธอแล้วนะ
ลูกไม่ง้อผมแล้วเหรอไม่เป็นไรดีแล้วที่ลูกสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ครับผมก็แต่ตอนนี้ลูกยังเรียนไม่จบเลยนะ
วันนั้นวันนั้นโค้ชบอกว่าจะให้ drop
drop เรียนแล้วเหรอ
ให้ดอก เออให้ดอกเรียนมาทำงาน
จะบ้าไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ต้องให้ลูกเรียน
เออ
โค้ชบอกให้ drop เหรอ
เออให้ออกมาทำงาน
โอ้ตาย
ยังไม่ได้
ทำไมเลี้ยงลูกอย่างนี้ ไม่ได้ต้องเรียนให้จบ
เออ
ต้องเรียนจุฬาเท่านั้นด้วย
โอ้โหเพราะเพราะว่า
พอพ่อแม่เรียนจุฬา
เออ เออ
เออเฮ้ยพ่อพ่อพ่อเรียนจุฬา
เอาดิ
พ่อพ่อเรียนจุฬา
เอาดูปกติให้ให้เรียกว่าอะไรเจมให้ให้น้องเรียกอะไร
ก็พ่อไง
อ่ะแล้วแล้วโฟนแล้วเรียกว่า
ก็พ่อกับพ่ออ่ะ
อ๋อพ่อพ่อพ่อเจมพ่อโฟน
พ่อ พ่อกับพ่อเรียนจุฬาลูกต้องเรียนจุฬา
อ่า
เออ
อ่ะแต่อีกคนหนึ่งเขาเรียนนิติอีกคนหนึ่งไอ้นี่แล้วลูกต้องเรียนอะไร
เราอยากเรียนอะไรก็เรียนลูก
ลำบากแล้วเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ลำบาก
อยากเรียนอะไรก็เรียนก็เอ้า เราไม่บังคับลูกอยู่แล้ว
เออ
ลูกอยากทำอะไรก็ให้ลูกทำเออโตขึ้นไปก็อาจจะไปเป็นแบบอ่าซี อี โอแทนพ่อ
เออ
ดี วายอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เปิดแบรนด์ให้ลูกใหม่เลย
ฮะ
โค้ชบอกว่าจะให้ไอวี่ลีกนะ
ไอวี่ลีกเหรอ
เออ
โค้ชจะให้ลูกไปเรียนอเมริกาเหรอ
เอาแล้ว
งั้นผมให้ให้ลูกเรียนเอ่อ ยู ซี แอล เรียนแคมบริดจ์เรียนออกฟอร์ดอะไรพวกเนี้ย
ว่าคนไทยไป
เพราะว่า เออไปเจอเพื่อนผมนี่ให้เพื่อนผมเลี้ยงบ้าง
เออ
<laughs> นะครับ
พูดได้ยังคะ
ให้ลูกสอนภาษาอังกฤษไอ้ไอ้เพื่อนสอนภาษาอังกฤษที่ออกฟอร์ดนะ
ฉันคุยไม่ได้นะ